สอนมันลงไปเนี่ย พิจารณาเลย ในบรรดาความสุขทั้งหลายที่ผ่านมาในชีวิตเราเนี่ย มันล้วนแต่มาแล้วก็ไปทั้งสิ้น ในบรรดาสิ่งที่เรารักทั้งหลายมาแล้วก็ไปทั้งสิ้น ไม่ว่าเราอยู่กับอะไรเราประสบกับอะไรนะจะเป็นคนหรือไม่ใช่คนก็ตาม ทุกอย่างมาแล้วก็ไป สอนมันไปเรื่อยๆนะ ใจมันจะได้เข้มแข็งห้าวหาญขึ้น ใหม่ๆมันก็รักตัวเอง มันรักตัวเองนะเพราะมันจะมาดูร่างกายนี้ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนะที่ทนไม่ได้ จิตมันทนไม่ไหว ถ้าจิตมันทนไม่ไหวก็สอนมันไปก่อน เมื่อก่อนหลวงพ่อมีรุ่นน้องคนหนึ่งนะ คนนี้เห็นหลวงพ่อภาวนาแล้วอยากภาวนาบ้าง หลวงพ่อก็สอนไปหายใจไปพุทโธไปนะ แล้วจิตรวมนะแล้วเขาเห็นหัวกะโหลกตัวเอง เขาเห็นนะเห็นหัวกะโหลกนะตั้งแต่นั้นกลัว เลิกภาวนาเลย น่าเสียดายมาก เรากลัวความจริงอ่ะ มันกลัวความจริงนะก็พามันดูความจริงเข้าไปให้มากๆเลยนะ เวลามีงานศพงานอะไรนะก็ไป อย่าเอาแต่ไปงานแต่งงานนะ ไปงานศพ ดีนะงานศพนะ เข้าไปแล้วใจมันคอยรู้สึก นะชีวิตไม่ยั่งยืนไม่แน่นอน เมื่อวานยังเดินอยู่เลยวันนี้นอนอยู่ในโลงแล้วอะไรเงี้ยค่อยๆสอนมันไปเรื่อยๆใจมันจะค่อยๆเข้มแข็งขึ้น แล้วการปฏิบัติเราก็ทำทุกวันทุกวันแหละทำอย่างที่ทำนั่นแหละ แล้วมันจะไม่ค่อยกลัว ถามว่ามันกลัวอะไรกลัวตาย สิ่งที่สัตว์ทั้งหลายกลัวที่สุดนะคือกลัวตาย แต่ถ้ามันเห็นว่ายังไงก็หนีไม่พ้นนะ มันก็ต้องสู้ละ พิจารณา ความตายลงไปเรื่อยๆดูคนอื่นตายก่อน คนอื่นก็ตายคนที่เราเกลียดก็ตายคนที่เรารักก็ตายอะไรเงี้ยค่อยๆดูอย่างนี้นะสอนมันไปเรื่อยๆต่อไปใจมันเข้มแข็งมาดู มันรู้สึกเองเลยไอ้ตัวนี้นะก็ตาย แล้วมันไม่กลัวละคราวนี้ภาวนามันจะห้าวหาญ เพราะที่กลัวมันกลัวตายไม่ได้กลัวอย่างอื่นหรอก อย่างบางคนหายใจนะหายใจหายใจไป พอลมมันหยุดนะ เลิกเลยถอนจิตออกมา เพราะอะไรเพราะกลัวตาย งั้นสิ่งที่สัตว์ทั้งหลายกลัวที่สุดนะคือกลัวตาย แก้ลำมันนะ ดูไปความตายเป็น ธรรมชาติของชีวิตนะใครๆก็ตาย ที่บ้านมีหมามีแมวอะไรไหมเคยเลี้ยงไหม นะไอ้ตัวนี้เรารักมากก็ตายเหมือนกันอะไรเงี้ย อันนี้ดูไปเรื่อยๆ หลวงพ่อเห็นเคยเลี้ยงปลาทองนะปลาทองตายตอนเล็กๆเห็น เลี้ยงปลาปลาก็ตายอะไรเงี้ย ค่อยๆเรียนรู้สัจธรรมของชีวิตนะใจไม่ค่อยเข้มแข็งขึ้น